Mewgulf ค่ะ Mewgulf ค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องล่างลูก กล้องล่างจ้ากล้องที่มีหัวอยู่ข้างหลังลูก
ขอให้ได้
ยังไม่ได้ตรวจเลยจ้ะ
ไม่ได้เต็มตัว
กล้องนี้ค่ะพี่นัท
Mewgulf ค่ะขอบคุณ
กล้องนี้กล้องนี้หน่อย พี่มิวพี่มิวกล้องนี้พี่มิวพี่มิว
ขอกล้องนี้หน่อย
กล้องนี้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 
Mewgulf ค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
นะ
เราเนี่ยไม่สามารถทำได้
ยืนยืนได้ยังอ่ะยืนได้ยังคนคะ
ออกออกขวาไปเลยนะนัดล็อกออกขวาไปเลย ขวาไปเลย
กล้องเลยจ้า
จบยังเนี่ย
ยัง
เสร็จยังคะ
สองคนกล้องกลางลูกกล้องกลางตรงนี้พี่มิวกล้องนี้ลูก
นี้ด้วยค่ะ
พี่แจนได้ยัง
โมโนเยอะไปโมโน
ฮะขอบคุณค่ะ
ยืนแล้วนะ
พี่แจนยังไม่ได้
ไม่ได้พูดอะไรเลย
ทีละคน
แป๊บนึงนะขอด้วยขอด้วย พี่กาพี่กา อ้าวไปแล้วไวจัง
นะครับผมหนึ่งสองสามครับ นะครับหนึ่งสองสามครับ เรากันนะครับผมหนึ่งสองสามครับ
พี่กาพี่กา พี่กาพี่กาพี่ขอเดียวหน่อย
มิวขอเราหรอกพี่มิว
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
พี่ขอสายตาพอ สายตาพอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตีนี่ทำไมวะ หางแกอะฟาดกันจะ
พี่มิวขอขอขอเดียวหน่อย
ขอรักขอรักขอรัก
แป๊บนึงแป๊บนึง
นักแสดงสลับ
หนึ่งสอง
นัดนัดขอค่ะ ได้บ้าง
พอแล้วมั้ง
มามาเอาเอาเลยครับ พี่มิว เออสตาร์แซ่บเอาซุปเปอร์แซ่บ
ไก่แซ่บหรือเปล่า
ก็งงอ่ะ
เอาถ่ายเผื่อด้วย อันนี้หมดแรง
หมอกองแตกแล้ว ขอกลับกลับคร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 ับ ขอก่อนนะขอก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะ กลับครับ กลับครับ โอเคเยี่ยม
ยืนได้ไหม ขอยืนได้ไหม ขาขาจะเป็นตะคริวแล้ว
ดีนะอยู่นาน
มิวขอแบบว่ายิ้มหวาน
อ่านไว้เลย
ยิ้มหวาน
กราฟ กราฟฝากอะไรถึงแฟนๆมา
อะไรนะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆดารา
ฝากติดตามด้วยนะครับก็เป็นภาค พี่ภาคผมเอง ก็ขอบคุณที่ติดตามผมแล้วก็พี่มิวด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามดาราด้วยครับผมเดี๋ยวครับ
เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัล
ครับอ่าใช่ ก็ดีใจครับเพราะว่า อย่างการที่เราได้มีชื่อเข้าชิงอะไรก็เหมือนกับเป็นเครื่องพิสูจน์การแสดงของเรา ก็ขอบคุณที่แฟนคลับแล้วก็ขอบคุณดาราครับ
แรกได้ดี
มีแทรกมีสลับไหมสลับไหมทุกคน
เออให้เขา
สลับไหม
สลับลูก
สลับไหม
มิวมาทางนี้นะ
พี่พี่มาทางนี้สลับสลับสลับ
มาลูกสลับ
เก่ง เก่ง พี่มิวฝากอะไรถึงแฟนคลับกลุ่มดารา
ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุน ก็ต้องกลับมา
ที่เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิง ตัวไปเยียด้วย
ก็ก็ดีใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ดีใจมาก
จะได้ คู่จิ้นกับน้องด้วย
ก็ มาก ก็ตั้งใจทำงาน
มีคนเดียวนะครับ มีคนเดียว
เรียบร้อยนะครับทุกคน
ได้โคตรดีเลยได้โคตรดีเลย
เจอกันนะครับ
ป่าเล่นไปไหน กับพี่เพื่อนกูสนิทนะอยู่คอนโดเดียวกับมันเลยมึงรู้ป่ะ เออเป็นประจำเพื่อนกูอะ